แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ให้ไว้ อ่าหวังว่าหลายๆคนก็จะได้ของไปเนาะในช่วงเช้าเนี่ยผมได้ออเดอร์ buy นะครับไประยะหนึ่งไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ อ่าหลังจากที่กราฟขึ้นมา test โซนนะฮะ ช่วง สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบแปด นะครับผมก็ได้ออเดอร์ sell ลงไปนะครับ แล้วก็ได้มีการอัปเดตแผนเพิ่มเติมนะครับอ่าก็จะเป็นแผนนี้นะครับ ที่ส่งเข้าไปใน Telegram เมื่อวานนะครับก็ในช่วงแผนตอนเช้านะครับผมก็ได้ออเดอร์ buy ตรงช่วง สี่สิบหก ไปนะครับระยะหนึ่งนะแล้วก็แบ่งเก็บกันทุนนะครับผมได้แจ้งเข้าไปแล้วใน Telegram นะครับ อ่าตามนี้นะฮะมีการแจ้งเข้าไปว่า ถ้าใครได้ของแล้วนะครับบริหารความเสี่ยงด้วยแล้วก็ stop loss กันทุนนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงของตัวเราเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็ลงมาชนหน้าทุนนะครับอ่าช่วงนี้นะกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชนหน้าทุนไปแล้วผมก็ได้มีการอัปเดตกราฟเพิ่มเติมไปนะครับก็จะเป็น แผนนี้นะครับ อ่าเป็น demand คิว เอ็ม นะครับตรงนี้นะ อ่าตามนี้นะฮะมีการอัปเดตเข้าไปว่าถ้าเกิดว่ากราฟเข้ามาในโซนนะครับ ให้หาสัญญาณกลับตัวภายในนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นกราฟราคาก็มีการฟอร์มตัวแล้วก็ดีดขึ้นไปนะฮะตามแผนเลย นะฮะภาพนี้ อ่าขึ้นไปตามลำดับนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปนะครับแผนนี้นะ อ่าขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย จุดเลยนะครับแผนนี้นะฮะถ้าใครถือ run ต่อไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นได้ว่าโซน supply ที่ผมให้ไว้ตรงจุดเนี้ยเขาไม่ได้มี confirm อะไรเลยนะฮะ กราฟตรงขึ้นไปเรื่อยนะครับแล้วช่วงนี้เขาก็มีการ break retest ด้วยนะฮะ อ่า breakout แล้วก็ retest อันนี้คือข้อดีของการมี confirm นะเราไม่ต้องโดนถ้าเกิดว่าเรามี pending supply เนี่ยเราอาจจะแพ้นะครับแต่ว่า ผมจะบอกไว้เสมอนะครับว่าให้รอ confirm นะครับ ถ้า break retest เนี่ยก็คือ confirm ละ breakout แล้วก็ retest นะฮะมีแท่งเทียน confirm เราสามารถ follow buy ต่อขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็ เบรกขึ้นไปนะเจ็ดร้อยก็จุดเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะฮะ
เห็นไหมยังกลับมา test แนวรับเหมือนเดิมนะเด้งหลายรอบเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรารอที่แนวรับที่ผมให้ไว้เนี่ย อ่ารอบเนี้ย อ่าดีดไปอีกนะพันกว่าจุดนะครับแล้วก็ พันจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปอีก ชุดนี้ ก็เป็นพันจุดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวผมลบทุกอย่างไปก่อนนะฮะ ล่าสุดตอนนี้นะฮะกราฟก็ยังลงกลับมา sideway เหมือนเดิมนะฮะ มุมมองแผนเทรดเนี่ยมองค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฮะล่าสุดนะฮะกราฟลงมา test ช่วงแนวรับนี้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าเรามองในภาพใหญ่ๆนะครับก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเขา ฟอร์มตัวเป็นสามเหลี่ยมนะฮะลงมาเรื่อยๆนะครับตรงชุดนี้นะประมาณนี้นะครับก็รอการเบรกนะครับ ในภาพใหญ่เนาะคราวนี้เราก็ต้องไปดูในภาพเล็กนะครับว่าภาพเล็กเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างอะไรให้เราได้เทรดบ้างนะครับแต่ภาพใหญ่เราเห็นแน่นอนว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ในอนาคตนะครับกราฟราคาก็อาจจะมีการ breakout ขึ้นไปแล้วก็ อาจจะขึ้นไปต่อก็ได้นะครับหรือ อาจจะทำ false break แล้วลงต่อ แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นไปได้ทั้งสองทางนะเพราะฉะนั้นเราก็รอให้กราฟเฉลยนะครับว่ากราฟไปในทิศทางไหนนะถ้าเบรกขึ้นเราก็ follow buy แค่นั้นเองนะครับถ้าเราโดน false break เราก็อาจจะแพ้ไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็กลับมาเล่นฝั่ง sell ได้นะครับอืมประมาณนี้นะฮะ อันนี้ภาพใหญ่นะเดี๋ยวไปดูภาพเล็กกันนะฮะอ่ะมีแรง buy ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมก็มองว่าเขา ยก low นะ อ่าทำ low สูงขึ้นนะครับ ชุดนี้นะก็จะมองว่ากราฟราคานะมีโอกาสนะครับ ทำโครงสร้าง ขึ้นไปต่อ นะขึ้นไปต่อตาม แนวโน้มนะครับแนวโน้มเนี่ยที่ผมมองขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ากราฟทำ low สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นถ้า ชุดนี้นะครับถ้าเขามีโครงสร้างให้เราเห็นนะมีมี high มี low แล้วก็มีการ break high แบบนี้ อ่าให้หาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่ากราฟลงต่อนะครับเราจะ follow sell ไปที่ไหนได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมหาเป้าลงต่อไปให้นะฮะเป้าลงต่อไปที่น่าสนใจนะก็จะมีราคาสองหกสามสอง สองหกสองหกนะครับ อ่าก็จะเป็นโซนเดียวกันกับ สองสามนะสองหกสองสามนะโซนเดียวกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าในอดีตเนี่ยก็มีตรงเนี้ย เป็นแนวรับนะครับอ่ามีแนวรับอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะครับมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะเกิด reaction ได้นะครับที่จุดนี้เนาะ สำหรับเป้าขึ้นต่อไปนะครับเป้าขึ้นต่อไปเนี่ยกราฟเขา อ่า test ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้มีจุดไหนที่น่าสนใจนะก็มีจุดเดียวนะฮะ โซนด้านบนนะตรงจุดนี้ ก็จะเป็นกรอบราคานี้นะฮะสอง หกห้าหกถึงสองหกห้าเก้านะครับ อ่าเป็นโซนแล้วก็มี คิว เอ็ม ด้วยนะครับ อ่ามี คิว เอ็ม อยู่ภายในเนาะตรงชุดนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟเข้ามาในนี้นะครับ มาในโซนอ่าในช่วงของโซน trend line นะครับ เราต้องดูแจงกับตัวด้วยนะครับ เพราะตรงจุดนี้อาจจะมีการย่อให้เราเห็นได้บ้างนะครับ ชุดนี้นะ อาจจะมีการย่อให้เราเห็นก่อนที่จะเบรกไป หรือเปล่านะครับอ่าถ้าเบรกไปได้ ก็หาจังหวะในการย่อแล้ว follow buy ขึ้นไปนะครับโซนนั้นบนเลย ถึงโซนนั้นบนแล้วเราดูสัญญาณกับตัวอีกทีหนึ่งนะ อาจจะมีช่วงกราฟย่อให้เราเห็นนะครับอ่า หรือเขาอาจจะอ่ายังไม่เบรกก็ได้นะครับอ่าเข้ามาในโซนแล้ว อาจจะโดน reject กลับลงมานะครับ ในชุดนี้นะ ก็ต้องดูว่าเขายังยก low อยู่ไหม ถ้ายก low แล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับอ่ะดูไปตามแนวโน้มแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะภาพกว้างๆประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาภาพเนี้ยส่งเข้าไปใน Telegram นะครับ อ่ะส่งเข้าไปเลยแล้วกัน เดี๋ยว คลิปตามไปนะครับ โฟกัส โซน trend line นะครับ จังหวะที่กราฟขึ้นมาถึงนะฮะอาจจะมีการย่อให้เราเห็นบ้างนะครับ ถ้าเบรกต่อแล้วก็เล่นจังหวะ follow นะครับ break retest buy ขึ้นไปต่อนะครับ ถึงโซนแนวต้านนะครับ ดู confirm อาจจะเห็นสัญญาณ sell บ้างนะครับกราฟอาจจะย่อมาระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเบรกลงโซนด้านล่างนะครับ follow ต่อลงไปที่เป้าหมายตามที่ผมให้ไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโซนอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมไปอัปเดตให้ใน Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ